ถ้าเลือดลมเฮาไหลเวียนดี สุขภาพร่างก๋ายเฮาก็ดีตวยเจ้า phattasupasit สวัสดีเจ้า ปะกับพัดแหมแล้วกับเวลาดีๆ แบบนี้ ยอดยาสมุนไพรวันนี้ พัดมีมะระขี้นกมาบอกคุณผู้ชมเจ้า ในก๋านจ้วยบำรุงเลือด ถ้าเลือดลมเฮาไหลเวียนดี สุขภาพร่างก๋ายเฮาก็ดีตวยเจ้า เลือดลมไหลเวียนดี เลือดลมไหลเวียนบ่ดี ได้ยินกั๋นบ่อยๆ แม่นก่อเจ้า แต่เกยสงสัยกั๋นก่อว่ามันคืออะหยังกั๋นแน่ เลือดลมนี้พบบ่อยจากแพทย์ทางเลือกเจ้า ทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็แผนจีน เลือดนั้นก็คือเลือดตี้ไหลเวียนทั่วร่างก๋ายของเฮาเนี่ยแหละเจ้า ส่วนลมจะฮ้องว่าลมปราณก็ได้เจ้า แล้วสาเหตุอะหยังตี้ทำหื้อเลือดลมไหลเวียนบ่ดี ก็อย่างเช่น ความฮ้อน ความเย็น ก๋านอยู่ในตี้ตี้เย็นจัด เป๋นเวลาเมิน เป๋นเวลานาน ทำหื้อเลือดในร่างก๋ายเหนียวหนืด แล้วสาเหตุอะหยังตี้ทำหื้อเลือดลมไหลเวียนบ่ดี ก็อย่างเช่น ความฮ้อน เย็นเจ้า ก๋านอยู่ในตี้ตี้เย็นจัดเป๋นเวลานาน ทำหื้อเลือดในร่างก๋ายหนืด ของเหลวตี้หนืดนั้นไหลเวียนได้บ่ดีอยู่แล้ว จึงเป๋นสาเหตุนึ่ง หรืออย่างเช่นว่าอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆ อย่างเช่น ยืนเมิน นอนเมิน นั่งเมิน แบบเนี้ยเจ้า บ่เกิดลมหรือพลังงานเข้ามาจ้วย ทำหื้อเลือดไหลเวียนในทางกลับกั๋น หากทำงานหนักมากเกินไป เลือดลมไหลเวียนมากเกินไปก็จะเกิดก๋านบาดเจ็บได้เจ้า วันนี้สูตรสมุนไพรสำหรับบำรุงโลหิต จ้วยหื้อเลือดลมไหลเวียนดีนั้น ก็คือมะระขี้นกเนี่ยเจ้าคุณผู้ชม เฮาจะใช้ใบมะระขี้นกเจ้า ใบแบบนี้เลย บ่ต้องเอาใบอ่อนนะเจ้า เอาใบก๋างๆ บ่แก่บ่อ่อนเกินไปแบบนี้เนาะ เก็บมาแบบนี้เลยเจ้า จากนั้นก็ล้างหื้อสะอาด แล้วก็เอาไปผึ่งหื้อแห้ง หื้อแห้งสนิทเลยนะเจ้า แห้งจ๋นกรอบเลย แล้วนำมาบดหื้อละเอียด เฮาเอาไปใส่ในแคปซูลเนาะ ส่วนวิธีก๋านกิ๋นสมุนไพรนั้น เฮาจะกิ๋นก่อนนอนสองแคปซูลเจ้า จะช่วยฟอกเลือดลมได้เป๋นอย่างดีเลย รับประทานยาสูตรสมุนไพรนี้ไปเรื่อยๆ นะเจ้า เลือดลมของท่านตี้ติดขัด ลมปราณเดินบ่ดีก็จะดีขึ้น ลมอั้นนักๆ ก็จะทำหื้อปวดข้อปวดเข่า ปวดเส้นปวดเอ็นเนาะ สูตรนี้จ้วยได้เจ้า โดยก๋านใช้สมุนไพรใบมะระขี้นกเนี่ยเจ้า บดเป๋นผงใส่เป๋นแคปซูลเลยเจ้า กิ๋นง่ายดีเนาะ บ่ต้องไปชง บ่ต้องไปต๋ำเจ้า เฮาทำเป๋นแคปซูลเลย สำหรับสมุนไพรสูตรนี้กิ๋นง่ายหาง่ายเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า